สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวที่น่าสลดใจมากเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะนำมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องอุบัติเหตุรถรับส่งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ หรือมกช ที่ศรีสะเกษนะคะ เอ่อรถของน้องๆนักกีฬาไปชนกับรถบรรทุกน้ำมัน ตอนกำลังเดินทางไปแข่งกีฬาพลศาสตร์เกมส์ เหตุการณ์นี้ทำให้เราสูญเสียน้องภูมิมนสมนึกค่ะ เป็นนักกีฬาตะกร้ออายุแค่ สิบแปด ปี อนาคตกำลังไกลเลยนะคะ แล้วก็คนขับรถก็เสียชีวิตด้วยในเวลาต่อมา วันนี้เราจะมาลองดูข้อมูลที่เรามีกันนะคะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เออมันเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้คืออะไรบ้าง ถ้าดูตามลำดับเหตุการณ์นะคะ คือมันเกิดตอนกลางคืนวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ประมาณประมาณ สองทุ่ม จุดเกิดเหตุคือที่สี่แยกป่าสัก ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลักษณะคือเป็นรถบรรทุก หก ล้อของมกชศรีสะเกษนะคะ ชนกับรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกน้ำมันมา สภาพคือรถนักกีฬาพลิกคว่ำเลย ส่วนรถบรรทุกน้ำมันนี้ก็เสียหลักตกคลองข้างทางไป ในรถนักกีฬานี้มีเอ่อทั้งหมด เก้า คนนะคะ มีผู้เสียชีวิต สอง คน คือน้องภูมนนักกีฬาตะกร้อ แล้วก็คุณพันลับ ซึ่งเป็นคนขับรถอายุ ห้าสิบเก้า ปี นอกจากนั้นก็มีบาดเจ็บสาหัส บาดเจ็บปานกลาง แล้วก็เล็กน้อยอีกหลายคนเลยค่ะ เห็นว่าทางกู้ภัยต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างเลยนะคะ กว่าจะนำร่างผู้ประสบเหตุออกมาได้ นอกจากข้อเท็จจริงที่น่าเศร้าตรงนี้แล้วเนี่ย มีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่ข้อมูลที่เรามีชี้เห็นไหมคะว่า มันอาจจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องนี้
ครับ คือประเด็นสำคัญอย่างแรกเลยเนี่ย ต้องเข้าใจว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางไกลนะครับ เดินทางจากศรีสะเกษนู่นเลย มุ่งหน้าไปสุโขทัย
ไกลมากเลยนะคะ
ใช่ครับ หลายร้อยกิโลเมตร เพื่อไปแข่งกีฬาพลศึกษาเกมครั้งที่ สี่สิบแปด ที่มกช สุโขทัยเขารับเป็นเจ้าภาพ ทีนี้มีข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจจากแหล่งข่าวที่เราได้มานะครับ เขาชี้ว่าคนขับรถนักกีฬาเนี่ยอาจจะอาจจะไม่คุ้นเคยกับเส้นทางครับ
อ๋อค่ะ
ครับ เลยทำให้ต้องพึ่ง จี พี เอส นำทางเป็นหลักเลย ซึ่งการไม่ชำนาญเส้นทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลากลางคืนเนี่ยเอ่อมันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่เพิ่มความเสี่ยงได้
การต้องพึ่ง จี พี เอส ตอนกลางคืนในทางที่ไม่คุ้นเคย อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วข้อมูลเกี่ยวกับตัวจุดเกิดเหตุเองเหรอคะสี่แยกป่าสักมีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้สำคัญมากครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุค่อนข้างชัดเลยว่า สี่แยกป่าสักตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่สี่แยกธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นจุดที่ที่ค่อนข้างมืด
มืดเลยเหรอคะ
ครับ มืดแล้วก็ไม่มีสัญญาณไฟจราจรด้วย และที่สำคัญคือมีประวัติเกิดอุบัติเหตุรุนแรงบ่อยครั้งมาก ๆ โดยเฉพาะช่วงกลางคืน
โอ้โห
ครับ คนในพื้นที่นี่รู้กันเลยว่าเป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งเลยล่ะครับ การที่ต้องขับรถผ่านแยกเสี่ยงแบบนี้ ในสภาพที่ไม่คุ้นเคย แล้วก็มืดอีกเนี่ย มันมันเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงประเด็นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ในการจัดการเดินทางระยะไกลของสถาบันต่างๆ เวลาส่งบุคลากรหรือนักศึกษาไปทำกิจกรรมนอกพื้นที่
ฟังดูแล้วมันมีปัจจัยเสี่ยงซ้อนกันอยู่หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องคนขับอาจจะไม่ชินทาง เรื่องเส้นทางเองที่เป็นแยกอันตราย แล้วก็สภาพแวดล้อมคือมันมืดไม่มีไฟอีกมันมันน่าเศร้าจริง ๆนะคะ ที่การเดินทางเพื่อไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนสถาบันไปแข่งขันกีฬาของน้องๆ ต้องมาจบลงแบบนี้ เป็นความสูญเสียที่ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ใช่เป็นเรื่องน่าสลดใจมาก แล้วก็ถึงแม้ว่าปัจจัยเรื่องความไม่คุ้นเส้นทางกับจุดเกิดเหตุที่เป็นอันตรายเนี่ย มันจะค่อนข้างชัดเจนนะครับจากข้อมูลเบื้องต้น แต่ว่าเอ่อทางตำรวจเองก็ยังคงดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียดอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามีปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วยอีกหรือเปล่า เช่นอาจจะเรื่องสภาพรถ ความเร็วที่ใช้ หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้อง ซึ่งอันนี้ก็คงต้องรอผลการสรุปที่ชัดเจนจากทางเจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงความเปราะบางเหมือนกันนะครับของการเดินทางไกล โดยเฉพาะเวลาที่สถาบันส่งคนไปปฏิบัติภารกิจในนามองค์กร มันมันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาเลยนะครับว่า มาตรการความปลอดภัยที่เรามีกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมความพร้อมของคนขับรถก็ดี การวางแผนเส้นทางก็ดี หรือการประเมินความเสี่ยงของช่วงเวลาในการเดินทาง มันมันรัดกุมมันเพียงพอแล้วหรือยัง
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากการเดินทางไกลๆ ในเวลากลางคืน แล้วก็ไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยแบบนี้ เราจะมีแนวทางป้องกันหรือว่าปรับปรุงมาตรการต่างๆ ให้มันดีขึ้นได้อย่างไร เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบนี้ มันเกิดขึ้นซ้ำได้อีกในอนาคต อันนี้คือคำถามใหญ่เลยครับ ที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้อง ต้องนำไปขบคิด แล้วก็หาทางแก้ไขอย่างจริงจังต่อไปครับ